โอ้โห ถ่ายรูปก่อนใช่ไหมถ่ายรูปก่อนใช่ไหมอ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
เหรอ กลางไหม
อะไรนะ
ถ่ายรูปก่อนเนาะถ่ายรูป
เนี่ย
เข้ามาด้วยกัน
ครับ
อ่ะห้าสี่สามสองอ่ะสวัสดีครับเด็กๆครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ผม อ
สัมภาษณ์แล้ว
สวัสดีครับสมาแล้ว
่า
อ๋อนึกว่าถ่ายรูปก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> อ่ะพรีเซนเตอร์คนแรกตัวแรกของเราเลย
ครับผม ครับผม
อืม
มันตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ตื่นเต้นขนาดที่เบฟพูดอะไรไม่ออกครับ
อืม
เออ
ปกติเบฟจะเป็นคนพูดเยอะมาก
เออ เออ
คือคือคือเรารู้สึกดีใจมาก
ไม่ อืม
ซึ่ง ไม่คิดว่าจะมีพี่ๆมาให้กำลังใจเราขนาดนี้
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้แบบว่า เออคาดหวังว่าเราจะมีพี่ๆที่ support เราและรักเรามากขนาดนี้ รวมถึงดีใจแทนกับตัวพีระมิดด้วย
อืมอืม
รวมถึงเซนส์ด้วยที่
ใช่
success ไปกับเออ ธุรกิจของเขาในอีกระดับหนึ่ง
อืมอืม
แล้วก็ดีใจที่เซนส์ให้พวกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
ใช่
ต้องขอบคุณที่ให้พวกเราเป็นครอบครัวของพีระมิดครับ
ครับ
นาทีแรกแบบเลือกสองคนนะมาเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ โอ้โห
แล้วก็ตัวแรกเป็นการเปิดตัวของเขาด้วยอย่างนี้
โอ้โหก็ตื่นเต้นอ่ะวันเนี้ยก็คือแบบอีเวนต์เนี้ยก็เป็นอีเวนต์แรกๆนะหลังจากที่แบบถ่ายละครจบ
ใช่แรกเลย
อืม
ใช่
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีอีเวนต์ออกแล้วนี้ก็โอ้โหพอมาทีนึงก็ คนเยอะขนาดเนี้ยก็
ใช่ เพราะ
สั่นอยู่
เพราะถึงว่าเพราะตอนถ่ายลางสังหรณ์นะครับ เราได้ อันเนี้ย
<laughs> ได้ลอง
tie-in ไปเยอะมากๆ แล้วเราก็ได้ไปลองลองลองกันในซีนด้วยจะมี
ใช่ใช่
อืม
ซีนในห้องน้ำเนาะแล้วก็ซีนตรงตรงที่เราเดินในวัดเนาะซึ่งเราก็ได้ลองเองแล้วเราก็กินแล้วก็ได้
ใช่ อืมอืม
feedback อะไรจากเซนเซนก็มาถามตลอดนะ
อืม
อืม
เออมันเป็นยังไงพี่
เป็นเป็นยังไงรสชาติเป็นไงบ้างครับ
มันอย่างนี้มันอย่างนี้เราเราก็แบบผู้ทดลองใช้จริงเนาะเราก็แบบเออบอกไปด้วยความจริงใจ
นี่ อืม อืม
มันขาดตรงนี้ตรงนี้นี้จนตอนนี้มันออกมาเป็นที่เอ่อ perfect แล้วอยากอยากให้ทุกคนได้ลองครับ
อืม ครับผม
ว่ารสชาติที่พวกเราได้คิดค้นกันมันเป็นยังไง
คือเขาก็เติบโตมาพร้อมกับเราที่เติบโตขึ้น
ใช
ใช่ครับ
เออ
่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เพราะว่า ซีรีส์ก็โอ้ติดเทรนด์ตลอดเลยทุก
โอ้
โอ้ขอบคุณ
อี พี
ยขอบคุณมากครับ
ครับ
ต้องต้องขอบคุณพี่ๆชาวด้อมลางสังหรณ์ทุกคนที่ทำให้
เออ
ใช่
ติดเทรนด์อันดับหนึ่งกับทุกอาทิตย์เลยต้องขอบคุณทุกคนมากๆทุกคนเก่งมากๆเลยครับ
ใช่เก่งมาก
ใช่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 
มันมันมันหายเหนื่อยไหมสำหรับเราสองคนกับทีมงานที่คุยกันเองหลังบ้าน
อืม
โอ้โหก็หายเหนื่อยนะเพราะว่าผลตอบรับอะหลายๆอย่างอะที่แบบมันเกินคาดสำหรับเราไปมากเลยอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
รู้สึกว่าแบบ ดีใจที่ลางสังหรณ์ของพวกเราส่งไปถึงทุกคน
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าคือเราอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็เอ่อชมลางสังหรณ์อย่างมีความสุขและสนุกครับ เราไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ว่าทุกคนจะต้องแบบเออเป็นอย่างนู้นอย่างนี้คือเราแค่อยากให้ทุกคนสนุกไปกับการเดินทางของตัวละคร
อืม
การเติบโตของตัวละคร
อืม
แล้วก็เนื้อเรื่องสืบสวนสอบสวนต่างๆ รวมถึงเป็นเอ่อ
ใช่
ซอฟต์พาวเวอร์ในการที่แบบสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในไทยด้วย
ครับ
อยากให้ทุกคนมีความสุขกับลางสังหรณ์ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็
ใช่ สนุกแหละ
สนุกมากและ enjoy มาก
โหเนี่ยพระเอกพระเอกแบบใดพระเอกมีบ้านอยู่ไหม
เออ
ไป
เนี่ยพระเอกกี่โมงเนี่ยคนเนี้ย
เออ เออ <laughs>
<laughs> เออ
คือผมก็งงเหมือนกันนะผมเป็นพระเอกกี่โมงเหมือนกัน <laughs> จน อี พี สิบแล้วก็พระเอกเตรียมตกเหวอีกแล้ว ใช่ครับ enjoy ครับสนุกสนุกสนุกมาก
อืม
อี พี สุดท้ายกับแฟนๆด้วย
อ่าใช่ใช่ยังไง
ใช่ใช่ครับผม อีพีสุดท้ายก็เจอกันวันที่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับผม
ใช่ครับผม
ตอนนี้บัตรก็โซเอาไปที่เรียบร้อยแต่ว่ายังมีเปิดขายบัตร
ใช่ครับ
live streaming อยู่ในราคาห้าร้อย
อา
ใช่ใช่ครับผม
ห้าสิบครับผม ขายถึงวันนั้นเลย หกโมงเย็น วันที่ สิบเอ็ดกุมภา
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผมใช่มาร่วมเก็บภาพประสบการณ์ความทรงจำดีๆกับลางสังหรณ์ของพวกเราพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
แล้ว อ่านอกจากดู อี พี สุดท้ายร่วมกันแล้วเรามีอะไรเซอร์ไพรส์แฟน
เซอร์ไพรส์ไหม? เออ
โอ้ย
โอ้ยเราก็มีเยอะนะ เอ็มวีอะไรเราก็ยังไม่ได้
คือคือ ถ้าบอกเนี่ยต้องเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย
เออ
ยังเรียกว่าเซอร์ไพรส์อยู่ไหมถ้าพูด
เออ
อาจจะบอก
แง้ม
ไปเลย
มีมีเซอร์ไพรส์ต้องไปดูอะไรอย่างงี้ไง
แง้มหน่อยแง้ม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 หน่อย
แง้มแง้มต้องไปดูเหรอ
แง้มแง้มหน่อย
เออ
ก็ ก็โชว์ก็ซ้อม ก็ซ้อมหนักอยู่นะ
อ้
อา
อ้าว
าวโจก็ซ้อมหนักอยู่นะ
อ้าว แง้มเบาๆ
อืม
เออแล้วมี เอ็ม วี มีผลงานอีกหลายอันครับที่รอรอติดตามรวมถึง
ใช่ใช่ใช่
Special อี พี
เอ
อ่า
อ่
เอาเลยเหรอ
ออันนี้คือสปอยล์แล้วเหรอ?
า
เอาเลยเหรอ
เอาทุกคนเห็นกันหมดแล้วไง
<chuckles> โอเค
ทุกคนเห็นกันหมดแล้ว
เออ
เออ
รอติดตามครับว่าจะเป็นยังไง
อืม
เรียกว่าเดือดสนุกแน่ๆ
อืม
เออมันเป็นมันจะเป็น
ถ้าให้ย้อนไป moment ที่แบบ
มันจะเป็น
เรารู้ว่าโซเอาเป็นยังไงบ้าง
เอออืม
โอ้ โห
เต็มที่เลย
คือผมเคยคุยกับเบฟเนาะ
เหมือน เปิดได้ประมาณสิบ สิบห้านาที
ใช่ใช่
อืม
เออ
เรารู้สึกว่าเบฟครั้งหนึ่งเราอยากจะไปแบบภาวะอะไรกับเหมือนคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
เออ
แล้วแบบครั้งนี้เราก็หวั่นๆนะตอนแรกแบบ
อืม
เบฟเราจะโซเอาไหมวะจะขายหมดไหมวะก็แบบช่วงวินาทีที่โซเอาคือแบบรู้สึกดีใจ
เชื่อมั่นเชื่อมั่น
ดีใจแบบ ไม่คิดว่าจะมีคนที่อยากติดตามลางสังหรณ์และรักลางสังหรณ์ของพวกเรามากมายขนาดนี้
ใช่ใช่
แล้วแบบในที่สุดเราก็แบบเฮ้ยเบฟเราได้ไป
ได้ไปแล้วเออ
ภาวะอะไรแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยดีใจมาก
วันนั้นก็คือไลน์กลุ่ม กลุ่มพวกเราก็คือแตก
ใช่ใช่ขอบคุณทุกคนจริงๆครับมันเป็น
ครับ
อย่างเวลาเราอยู่ด้วยกัน สอง คนในโลกออนไลน์ อย่างเงี้ย หลายคนก็เชียร์
ครับ
เชียร์แบบหลาย หลากหลายโมเมนต์กันมาก อย่างงี้เออ
อืม
มันจะแบบไปต่อยอดเรื่องของแฟนมงแฟนมีตใด ๆ ยังไงไหม?
อ่า
อืม
อื้อ นี่คือ
เออมีอยู่แล้ว
อืม
อืม
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับผม
ค่อยๆมา นี่ไงก็วันนี้ก็มีแบบว่าสุ่มแจกบัตร
ใช่ครับ
fansign ด้วย
fansign ด้วยใช่ใช่
ใช่ fansign ก่อน
อืม
ใช่ถ้า
เป็น step ไป
ถ้าอยากให้มีอยากมี
<laughs>
fan meet ก็เอ่อมาให้กำลังใจพวกเราเยอะลงในแฮชแท็กของพวกเราครับผมว่าอยากให้มี fan meet แบบไหนครับผมใช่
อืม
ในวันนี้อยากขอบคุณอะไรกันและกันบ้างที่แบบพากันเดินมาถึงจุดนี้แล้ว
เฮ้ย moment ตรงนี้เหรอน้ำตาแตกตรงนี้เลยเหรอ
โอ้
เอาเลยเอาเลย
<laughs>
เมื่อกี้ขึ้นเวทียังแบบน้ำตาซึมกันทั้งคู่เลยนะ
เดี๋ยวนะ
เออ ๆ ๆ
เอาเอาเรื่องไหนก่อนเนี่ย งงไปหมดเลย
เอาไปพูดก่อนไปพูดก่อนเลย
<laughs> ไม่ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เขาแบบว่าเปิดใจในหลาย ๆ เรื่องที่แบบ
อืม
เปิดใจรู้จักเราอ่ะเออ
อืม
เพราะว่าไอเรามันก็แปลกซะด้วย
อืม
<laughs> อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเอามือออกมา
เออว่า
เอออะไรนิ่งๆ
นี่กำลังทำเรียบร้อยอยู่ไง
เอานิ่งเอานิ่งๆอ๋อมือ
เออ
ใช่
เปียกมาก
เห็นรู้ว่าตื่นตื่นเต้นจริงนะ
อันนี้เปียกขั้นสุด จริงจริงจริงใครรู้จักเบลคือเบลจะเป็นคนพูดเยอะมากเอาตอนนี้คือเก่งไปหมดแล้วมือเปียก
ไม่ได้โกหก ตื่นเต้น ไม่ก็ขอบคุณขอบคุณที่แบบ
อ่ะ
เราสู้กันมาแล้วก็เรามีเป้าหมายอย่างเดียวกัน
อืมใช่
แล้วเราก็แบบมีอะไรเราปรึกษาพูดคุยกันตลอดไม่งั้นถึงจุดเนี้ยมันทำงานด้วยกันไม่ได้ครับใช่แล้วก็ขอบคุณจริง
อืม อืม อืม
ๆที่ เออที่สู้
สู้อยู่แล้ว
อืมครับ
สู้อยู่แล้ว
อืม
ผมก็ดีใจครับที่รู้สึกว่าการที่มีเบฟเข้ามา มันทำให้ชีวิตผมดีขึ้นมีสีสันมากขึ้นแล้วก็
อืม ยังไงยังไง <laughs> ขยี้ขยี้
ให้ชีวิตผมมีสีสันมากขึ้นด้วยความ
เออเออ
สลวนรอยยิ้มของเขา ความที่เขาแบบว่า enjoy กับ
สลัว
everything อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบมีความสุขแล้วมันส่งผลต่อการทำงานใน mindset ต่างๆ ในการทำงานด้วยว่าเราผ่อนคลายมากขึ้นด้วย
อืม
แล้วก็
อืม
อยากจะขอบคุณที่เบฟเป็นนักสู้ครับเป็น fighter คือเราเราเป็นคนที่สู้ไปกับทุกๆงาน
อืม
แล้วก็เราไม่อยากให้แบบว่า
อืม
partner ของเราแบบมีความแบบง้องแงงอุ๊กเออะไรอย่างเงี้ยแต่เบฟเป็นคนที่สู้มาก
ก็สู้อยู่แล้วเออ
ซึ่งบางครั้งผมรู้สึกว่าสู้มากกับผมด้วย ผมรู้สึกว่าดีใจที่เราจับมือกัน แล้วก็สู้ไปกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นครับผมเก่งมากไอ้หนู
อืม
เออ เอ
อืม
อีกหนึ่งกำลังใจสำคัญแฟนคลับ
อแต่เราชอบ
ใช่ครับ
เออ
แฟนคลับ
อืมเป็นข่าว
อ๋อแล้วแต่
อยากขอบคุณอะไรเขาบ้าง
ขอบคุณมากๆครับเอ่อจากวันแรกที่เราเป็นบ้านหลังเล็กๆ ตอนนี้
ใช่
เป็นภาพที่มันใหญ่ขึ้นเรารู้สึกแบบ happy มากๆแล้วรู้สึกดีใจแล้วก็
อืม
ขอบคุณจริงๆที่ให้แบบพวกเราอ่ะเป็นเป็นความสุขของพวกคุณทุกคนนะต้องขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับ จากตอนแรกนี่เรามีพี่ๆติดตามตอนที่โปรเจกต์เริ่มเนี่ยมีอยู่นิดหน่อยแล้วตอนนี้พี่ๆเริ่มแบบ
อืม ประมาณหนึ่งอืม
ความรักที่พี่ๆให้มามันมันแบบมันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พวกเราเติบโตไปด้วยกันครับจับมือไปด้วยกัน
อืม
แล้วก็หวังว่าพวกเราจะเติบโตกันขึ้นไปอีก
อืม อืม
นะครับ ขอบคุณที่รักกันนะครับ
โอเค ฝากทิ้งท้ายฝากผลงานแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยครับพรีเซนเตอร์ครับเด็กๆลูก
อ่าขอบคุณฝากผลิตภัณฑ์เลยครับ
ฝากฝากสังหรณ์นะ ฝากนะครับผมก็เอ่อตอนนี้เดี๋ยวผมฝากลางสังหรณ์นะครับผม ซึ่งตอนนี้ on air ทาง อี พี สิบ แล้วนะครับตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีดู อี พี Final กันนะครับ ที่สยามภาวลัยนะครับ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
อืม
มาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็มาร่วมเก็บความทรงจำดีๆพร้อมๆกันครับ
ครับผมในวันนี้ก็มาเปิดตัวแล้วก็ฝากพีระมิด FITOXY ด้วยครับ
ครับผม
สามรสชาติต้องลองครับทุกคน
ครับฝากพีระมิดของพวกเราไว้ด้วยนะครับ
ครับ
เอ insert ครับ